ทักทายสำบายดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้ว เป็นจั่งใดกันแน่น้อ มื้อเช้านี้สาวสว่างก็ได้เป็น ไปจ่ายค่าน้ำพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งดอกไม้นะบัดนี้พู้นน่ะ ดอกไม้อยู่หน้าบ้านสาวสว่าง คุณยายปลูกไว้ เฟื่องฟ้า งามเลยเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างไปจ่ายค่าน้ำมื้อเช้านี่ก็ไปได้อั่น ไปได้ไข่ไก่มาสามแผงพี่น้องเอ้ย <laughs> ฟ้าวดังเสิร์ดดังเสินไปเห็นหมู่ไปเห็นหมู่อยู่หน้าอั่น หน้าโลตัส <laughs> นัดกันอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านฟ้าวดังเสิร์ดดังเสิน เกือบบ่ทันหมู่พี่น้องเอ้ยไปคัดกรอง คัดกรองผู้สูงอายุพี่น้อง เป็นจั่งใดกันแน่น้อสำบายกันดีสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะจ้า อั่นอากาศก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเบิ่ง ไปเบิ่งอากาศ อากาศอยู่อำเภอสว่างแดนดินพี่น้อง <laughs> มืดครึ้มฝนก็บ่ตกมื้อเช้านี่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหน่อยหน่อยหนึ่งพี่น้อง ฝนก็ได้ ภาพบรรยากาศ พาพี่น้องย่าง ย่างมาเดิน เดินในซอย หาเลาะหม้องนั่นหม้องนี้เนาะพี่น้อง หือ ทางนี้ก็สิเป็น เป็นซอย อีกซอยอั่น ไปถนนเส้นหลัง เส้นหลังโรงเรียนนี่ มาทางนี้ก็ ก็ซอยถนนลูกเสือ บำรุงสี่ ไปหน้าถนนใหญ่ทางนั้นพี่น้องเอ้ย เข้ามาซอยนี้ก็แม่น แม่นซอยอั่น คุ้มแขวง <laughs> ถ่ายภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ทักทายพอได้ทักทายกันพี่น้อง ไปคัดกรองผู้สูงอายุสาวสว่างก็ได้ การไปบ้านผู้ใหญ่บ้านล่ะ ซอยกัน กับมวลหมู่นำกัน ก็อั่น ก็ดีอยู่พี่น้อง เพราะว่าอั่นมันก็ได้สัมพันธ์เนาะผู้สูงอายุ ไปคัดกรอง ประจำปีให้ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำเร็จลุล่วงไปอยู่ สาวสว่างก็เลยกลับมาบ้านก็ ปั้นกินข้าวกินน้ำกับยายแล้วก็เลย อยากมาถ่ายคลิปกับพี่น้องนี่ล่ะ ช่วงอั่น ช่วงบ่ายบ่ายค่อยแล้วพี่น้อง ช่วงบ่ายค่อยเลยเดะนี่ บ่าย อั่น บ่ายสามโมงกว่าแล้วล่ะ <laughs> ครึ้ม มืดครึ้มคือฝนสิตกนี่ ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง สาวสว่างก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องนี่ล่ะ อยากมาพูดมาคุยเหมือนเดิม เข้ามาให้กำลังใจสาวสว่างก็ดีใจดอก ติดตามสาวสว่าง กดติดตามให้นำแหน่ เด็กน้อยปิดเทอมแล้วก็มิดมีพี่น้องเอ้ย เด็กน้อย ม.สาม ก็ อั่น จบการศึกษาแล้ว ม.สาม ม.หก เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ไปหาเรียนต่อ เด็กน้อยนักเรียนก็ได้ ผู้จบออกไปก็ไปสมัครเรียนต่อ ไปทำงาน ทำการทำงานก็ไปเนาะพี่น้อง <laughs> ย่างเลาะไปเลาะมาอยู่นำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นยามประจำซอย <laughs> ย่างตรวจการ ย่างตรวจการก่อน โอ้ย บักม่วงก็บ่จับปานใดปีนี้เนาะพี่น้อง บักม่วงก็มาล่อมซ่อมแซม มันบ่มีฝน ดอกก็บ่ค่อยจับ บักม่วงก็ได้ หือ คุณยายก็ฟอกไตมาก็มีอาการเมื่อยอยู่ ยายก็ได้ ช่วงนี้ เมื่อยอยู่เดะ จุกแน่น จุกแน่นกลางหลัง เมื่อวานนี่ก็ได้ เป็นจุกจุกแน่นแน่น สาวสว่างได้นวดให้อยู่เมื่อวานนี่ คุณยายก็ได้ ก็หลังฟอกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็อาจจะมีอาการ อาการหลังฟอกไต เราก็สูงอายุแล้ว อืม เบิ่งผักอีตู่พู้นน่ะ แป๊บเดียวต้นใหญ่พี่นะ อั่น พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ แป๊บเดียวต้นใหญ่น่ะ ผักอีตู่คุณยาย ได้เก็บไปใส่แกงปลาอยู่ พืชผักสวนครัวเนาะพี่น้อง ก็ปลูกได้ส่ำปลูกนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่มีหยัง ยอดผักขะสาวสว่างกระโปงยอดแล้ว ยอดผักขะกระโปงยอดแล้ว แกงใส่อั่น ใส่ผักขี้เหล็กใส่อั่นหน่อไม้ก็แซ่บอยู่เดะ ใส่ยอดผักขะนี่ นี่ก็ใบนาด ใบนาด ผู้ซอยหมอเพิ่นเพิ่นได้เบี้ยมันมาเพิ่นเลยเอาให้สาวสว่าง สาวสว่างก็บ่ได้ถือหยังเดะ สาวสว่างก็เอามาให้ยายปลูกโลด ก็บ่เป็นหยังเดะล่ะพี่น้อง ต้มน้ำ ต้มน้ำอาบใส่ใบนาดนี่หอมเดะ ได้เบี้ยมันหลายเบี้ยอยู่ เอาให้แม่ชีไปปลูก บักนาวก็รดน้ำยายก็ได้ เป็นหมากอยู่ ติ่งน้อยน้อยล่ะ ได้กินหมากญ้อนอยู่พอได้เก็บกินมีสองต้นพี่น้อง รดน้ำมันรดน้ำซุมื้อมันก็อันนี้อยู่เดะล่ะ รดน้ำซุมื้อมันก็จับอยู่ลูกมันก็ได้หั้นเดะ <laughs> มุมเก่ามุมเดิมอีกแล้วติ มุมเก่ามุมเดิมอีกแล้วสาวสว่าง สาวสว่าง มุมเก่ามุมเดิม เบิ่งฝานสี่ทิศยายงามงามพี่น้องแล้ว มีฮอดดอกฝ้ายบัดนี้พี่น้องเดี๋ยว จิกลิกจอกหลอก ดอกฝ้ายก็มีพี่น้อง <laughs> ดอกฝ้าย ดอกฝ้ายคุณยายมูล คุณยายมูลเอา อัน เอาดีดใส่ดินมันก็ มันก็ป่งแล้วเดะล่ะพี่น้องเกิดง่ายง่าย ยายเลาอั่นเลาเฮ็ดนำเคยเฮ็ดนำฝ้ายนะ ถ่ายจิกลิกจอกหลอกไปนี่นะเนาะพี่น้องเนาะ ตามเรามีนี่เนาะพี่น้อง บักพริก ผักกาดแม่จิผักกาดคุณยายก็จะส่งแมงแมงจับแล้วกินบ่ทันพี่น้อง กินบ่ทันเด้ เอาไปคั่นคั่นส้มผักได้สองสองเทื่อแล้ว <laughs> มาส่องเบิ่งอันนี้แล้วดู ผักอีตู่เลาก็ยัง ยังดกคือเก่าอยู่ผักอีตู่เลานั่น นะเป็นป่าอยู่ ภาพบรรยากาศพี่น้อง เอาซั่นล่ะเนาะพี่น้อง สาวสว่างการ มาพูดมาคุยนี่ละอยากมามาทักมาทายพี่น้องเฮานี่ละ ก็สิสำบายกันดีสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะเด็กน้อยช่วงเด็กน้อยปิดโรงเรียนก็ได้ การ พ่อแม่ก็สิบ่ได้ ยากไปส่งปานใดเด็กน้อยปิดโรงเรียนก็ บ่ได้ฟ้าวฟั่งปานใดยามมื้อเช้าก็ได้เนาะ การ นี่ล่ะสาวสว่างก็ได้บ่มีหยังดอก อยากคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเฮานี่ล่ะ ก็อยากมาพูดมาจา สู่พี่น้องเฮานี่ล่ะสุผู้สุคน ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม ก็อั่นเป็นกำลังใจให้ ให้กันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ อันสาวสว่างคำพูดคำจาใดผิดพลาดประการใดการกระทำวาจาใด ผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อก็ยังใหม่อยู่คือเก่านั่นล่ะ สาวสว่างก็ได้ ภาพบรรยากาศก็คือมืดมืดครึ้มมื้อนี้ <laughs> คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าเอามื้อนี้ก็สำบายดีจ้า